ผมเชื่อว่าวิธีหนึ่งที่ได้ผลแล้วก็มีประสิทธิภาพในการเรียนรู้ของผู้คนก็คือวิธีการถามคำถาม แล้วก็หาคำตอบนะครับ รวมถึงชีวิตคริสเตียนของเราด้วย แต่ว่าสิ่งที่ทำให้การเรียนรู้การถามคำถาม การหาคำตอบของคริสเตียนมีความแตกต่างก็คือคำตอบของเราเนี่ยอยู่ในพระคัมภีร์ หนังสือที่ผมถืออยู่ในมือเล่มนี้นะครับ มีคำถามมากมายหลายอย่างนะที่เป็นประโยชน์สำหรับชีวิตคริสเตียนเราชีวิตคริสตจักรนะฮะรวมแล้วประมาณ สองร้อย คำถามนะฮะหนังสือเล่มนี้ออกมาครั้งแรกในปี สองพันสิบเก้า นะครับแล้วก็มีคนมาตีพิมพ์ใหม่เมื่อไม่นานมานี้นะครับหนังสือเล่มนี้ สองร้อย คำถามได้แบ่งออกเป็นหมวดหมู่ประมาณ แปด หมวดหมู่นะฮะมีคำถามเกี่ยวกับพระเจ้าคำถามเกี่ยวกับคริสตจักรคำถามเกี่ยวกับความสัมพันธ์และอื่นๆนะฮะยกตัวอย่างเช่นหนังสือเล่มนี้ตอบคำถามเช่นเป็นคริสเตียนแต่ไม่ไปโบสถ์ได้ไหม คริสเตียนซื้อหวยหรือลอตเตอรี่ได้ไหมถ้าพระเจ้าทรงแสนดีทำไมถึงให้คนตกนรกหรือว่าทำไมเรื่องเลวร้ายจึงเกิดขึ้นกับคนดีๆและอื่นๆรวม สองร้อย คำถามด้วยกันนะครับผมเชื่อว่าหนังสือเล่มนี้เหมาะสำหรับทุกคนที่อยากจะรู้จุดยืนของคริสเตียนในเรื่องอื่นๆอาจจะเพื่อประโยชน์ของตัวเองหรือว่าเพื่อคริสตจักรหรือบางคนอาจจะไว้อ้างอิงเพื่อช่วยเหลือในการตอบคำถามของผู้อื่นหรืออาจจะไว้ไปแจกให้กับคนอื่นๆที่ไม่ใช่คริสเตียนเพื่อเขาจะได้รู้จุดยืนของคริสเตียนเราได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นผมจึงเชื่อว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้อ่านทุกคนนะเพราะฉะนั้นลองอ่านก็ดูนะครับชื่อหนังสือคำตอบ สองร้อย คำถามที่คริสเตียนควรรู้คำตอบ